เตะ17,000ครับ หลังเท้า
เยอะไปขี้เกียจเดี๋ยวมันพลิก เดี๋ยวมันพลิก เยอะเกิน เยอะเกิน เนี่ย
จอยให้แต้มนี้เล่าถ้า5 แต้มก็ได้
15ไป15
หลอกมันเสิร์ฟเฉย
ไม่เอาหรอกกลัว กลัว15ไป100เดียวจบ
เป็นนี่แหละเป็นนี่แหละบัดนี้เป็นในซักว่าบัดนี้ซัก
มันพลิกได้มันพลิกได้
อันมันเป็นตะเลนกะเลน
มันมีหลัง
ดูอื่นๆยังไงลูก
เนี่ย มันไปกันได้ รอไม่รอไม่รู้ว่าเกิดมันบินขึ้นมาแล้ว5-6 แต้มก็เป็นอื่นนี่
อื่นๆดูเป็นอื่นๆใช่ไหม แต่ก็นะ มันปกติมันต้องมันเบียดดูสิ ไม่ใช่มั้ง
ไม่ได้ไซส์เลยเล่น ไม่ได้ไซส์เลยพี่หน่อย
ไม่รู้ไง นะ หมด อนาคต
มันมาถ้ามา5
ฮะ
แต้มเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นอื่นไปแล้วนะ
เตะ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 อย่างนี้ยังไงก็ไม่มีประตู
15ไป
ไม่เกี่ยว
15
ใจถ้ามัน
ไม่เกี่ยว
15ไป
เสียงเข้าปะน่ะเสียงเข้าปะน่ะ
เจอกัน เข้าก็ช่างมัน
ทำไม พี่นายคิดว่าเกมนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
บอกแล้วเดี๋ยวถ้ามา 5-6 แต้มเนี่ย
ฮะ
ทำไมเกมนี้ถึงเป็นอย่างนี้ครับ
อาร์ตอ่อน
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่อันนี้คือถือว่าแต้มต่อให้ไง
อ๋อ
ต่อแต้มให้
ไม่ไปต่อให้เทพหรือไง
โอ้สถานการณ์นี้ต่อให้เทพนะครับ
ครับแล้วการนี้คือจ่ายเงินเลยครับ
โอ้ชิบหายแล้วพี่น้อง
ถามกูรูก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่นะครับ
นอกจากจอนจะเป็นลมนะครับ
เป็นลมก็ลุกขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วครับ
อยู่ฝั่งไหนพูดตรงอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
อยู่เฉยๆเล่นฝั่งนี้แหละแต่ไม่มี
อ๋ออยู่เฉย
อำมหิตนะครับ
เอาไปเอาไปเอาไป
คุณออฟ
เออ
คุณออฟ
เออ
คิดว่ายังไงครับ
ผมคิดว่า
เนี่ย
สถานการณ์นี้มันขาดเกินไปน่าเหลือเชื่อนะครับ
ฮะ
น่าเหลือเชื่อครับผมว่ามันผิดความไม่นิดนึง
200ได้ไหม
ใช่ไหมครับ
ครับไม่มีโอกาสได้ออกตัวเลยครับมันไหลพูดพูดพูดเลยครับ
ครับ ครับ ไม่รู้ ต้องออกไปกดตังค์อย่างเดียวนะครับถูกไหมครับ
เออ เออ
สถานการณ์แบบนี้
เหมือนขาดแบบขี้ใส่ลวดเลยครับพูดพูดพูดเลยครับ
สถานการณ์แบบนี้ ออกตัวไม่ได้เลยครับต้องออกไปกดตังค์อย่างเดียวครับ